เชื่อว่าหลาย ๆ คนเลยนะครับ วันใหม่เนี่ยจะเริ่มไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้กาแฟสักแก้วใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในกาแฟแก้วโปรดที่เราดื่มกันทุกวันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีโลกทั้งใบที่แบบซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมาก ๆ ซ่อนอยู่ข้างใน และโลกใบนี้นี่แหละครับ คือคำตอบเลยว่าทำไมกาแฟบางแก้วถึงแพงกว่าอีกแก้วแบบหลายเท่าตัวเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน เอาล่ะครับ มาดูกันที่คำถามคาใจข้อนี้เลย อะไรกันแน่ที่ทำให้กาแฟแก้วหนึ่งเนี่ย ราคาพุ่งไปสักขนาดนั้น อืม บอกเลยว่าคำตอบมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องรสชาติเยอะเลยครับ แต่มันคือเรื่องราวของทั้งศิลปะ วิทยาศาสตร์ แล้วก็การปฏิวัติวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือเพื่อที่จะเข้าใจคำตอบของคำถามเมื่อกี้นะครับ เราต้องย้อนเวลากลับไปดูกันนิดนึงว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับกาแฟเนี่ยมันเปลี่ยนไปขนาดไหน ในประวัติศาสตร์กาแฟสมัยใหม่เนี่ยนะครับ จะแบ่งกันเป็น สาม ยุคใหญ่ ๆ หรือที่เรียกว่า สาม คลื่นครับ คลื่นลูกที่หนึ่งเนี่ยก็คือยุคของกาแฟสำเร็จรูปในครัวที่บ้านเลย เน้นง่าย ๆ เลยคือคาเฟอีน จบ พอมาคลื่นลูกที่ สอง อันนี้เริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับ คือยุคที่เราเดินเข้าร้านกาแฟแบรนด์ดังไปสั่งลาเต้แก้วโปรด มันกลายเป็นประสบการณ์เป็นเรื่องของการเข้าสังคมมากขึ้น และปัจจุบันครับ เรากำลังอยู่ในยุคของคลื่นลูกที่ สาม ที่กาแฟเนี่ยถูกยกระดับให้เป็นเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลย เราจะเริ่มพิถีพิถันเลือกร้านกาแฟอินดี้เพื่อไปลองเมล็ดจากแหล่งปลูกแปลกๆ ที่ไม่เคยลอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้ปรัชญาของคลื่นลูกที่ สาม ที่ว่ากาแฟคือศิลปะเนี่ยมันสะท้อนออกมาในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง โดยเฉพาะเลยนะ ผ่านวิธีการชงกาแฟที่โอ้โห ทุกวันนี้มันมีให้เลือกเยอะมากๆๆๆแบบไม่น่าเชื่อเลย ดูตารางนี้สิครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือความแตกต่างแบบสุดขั้วจริง ๆ จากการใช้แรงดันสูงปรี๊ดในเครื่องเอสเปรสโซ่ที่สกัดกาแฟออกมาแค่ไม่ถึงนาที ไปจนถึงการทำ cold brew ที่แช่กันเป็นวัน จะเห็นเลยว่าตัวแปรอย่างแรงดัน การแช่ แล้วก็เวลาเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ที่ต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย และแน่นอนครับว่ารสชาติที่ได้ก็คนละเรื่องกันเลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ ครับ ด้านหนึ่งเนี่ยคือเอสเปรสโซ่ที่ใช้เทคโนโลยีใช้แรงดันสูงเพื่อรีดเค้นรสชาติออกมาแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งคือฟินของเวียดนาม ที่อาศัยแค่แรงโน้มถ่วงกับเวลา แค่นั้นเลย ค่อยๆ บรรจงสร้างกาแฟที่เข้มข้นในแบบของตัวเอง มันเป็นปรัชญาการชงที่แบบต่างกันคนละขั้วเลยครับ แล้วถ้าจะหาอะไรสักอย่างที่บ่งบอกถึงแนวคิดกาแฟคือศิลปะของคลื่นลูกที่ สาม ได้ดีที่สุดนะ ก็คงต้องเป็นเจ้านี่แหละครับ เครื่องชงไซฟอน มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือชงกาแฟธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเหมือนกับการแสดงโชว์วิทยาศาสตร์ที่สวยงามเลยแหละครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือรสชาติกาแฟที่ทั้งสะอาดและซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ
พอเราเริ่มใส่ใจ เริ่มพิถีพิถันกับวิธีการชงกันขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็ไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมครับ ที่วัฒนธรรมการดื่มกาแฟมันจะเปลี่ยนไปแบบขนาดใหญ่เลย จนกระทั่งเกิดเป็นคำคำนี้ขึ้นมาครับ กาแฟพิเศษ หรือ specialty coffee
ประเด็นสำคัญของคำนี้ก็คือ กาแฟพิเศษเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่กาแฟดริปแพงๆ เท่านั้นนะครับ แต่มันครอบคลุมเครื่องดื่มทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ cold brew หรืออะไรก็ตามเนี่ย ตราบใดที่คนดื่มรู้สึกว่ามันมาจากเมล็ดกาแฟชั้นดี นี่แหละครับคือนิยามที่เขาใช้อ้างอิงกันในวงการตลาด
ดูตัวเลขนี้สิครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของคนอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า ปีเนี่ยดื่มกาแฟพิเศษในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ากาแฟพิเศษเนี่ยมันไม่ใช่ของเฉพาะกลุ่มอีกต่อไปแล้วนะ แต่กลายเป็นกระแสหลักในกลุ่มคนที่ขับเคลื่อนตลาดไปเรียบร้อยแล้ว
และนี่คือข้อมูลที่อาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยครับ คือถึงแม้ว่าจะมีวิธีชงกาแฟที่ดูหรูหราอลังการมากมายนะ แต่พอมาดูว่าคอกาแฟพิเศษจริง ๆ เขาชงอะไรดื่มเองที่บ้าน ปรากฏว่าอันดับหนึ่งกลับเป็นเครื่องชงแบบดริปอัตโนมัติธรรมดาธรรมดานี่เอง ตามมาติดๆด้วยพวกเครื่องชงแคปซูลกับ French Press ซึ่งมันก็บอกเราได้อย่างหนึ่งนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยความสะดวกสบายก็ยังเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนอยู่ดี อีกเทรนด์หนึ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยก็คือความนิยมในกาแฟคั่วกลางครับ ที่มันพุ่งขึ้นมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลยนะ อันนี้มันชี้ให้เห็นชัด ๆ เลยว่ารสนิยมของคนดื่มกำลังเปลี่ยนไป จากที่เมื่อก่อนอาจจะชอบกาแฟคั่วเข้มๆ ขม ๆ หน่อย ตอนนี้ก็หันมาหารสชาติที่มันมีความสมดุล มีความซับซ้อนมากขึ้น
คำพูดของคุณยานนิสที่เป็น ซี อี โอ ของสมาคมกาแฟพิเศษหรือ เอส ซี เอ เนี่ยสรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขากล่าวไว้ว่ากาแฟพิเศษไม่ได้แค่เติบโต แต่มันกำลังกลายเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดประสบการณ์ดื่มกาแฟในปัจจุบัน ผู้บริโภคกำลังมองหาคุณภาพ ความเชื่อมโยง และความหมายในทุกๆ แก้ว เห็นไหมครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแล้ว แต่มันคือวัฒนธรรม มันคือประสบการณ์ที่ผู้คนกำลังมองหาจริง ๆ
พอผู้บริโภคเริ่มมองหาความหมายในทุกๆ แก้วแบบนี้แล้วเนี่ย วงการกาแฟก็ต้องมีมาตรฐานที่มันชัดเจนขึ้นถูกไหมครับ ทีนี้แหละครับ เราจะไปดูกันว่าเบื้องหลังการประเมินคุณภาพกาแฟแบบเจาะลึกเนี่ยโหเขามีขั้นตอนที่เป็นวิทยาศาสตร์ และก็เข้มงวดกันขนาดไหน
ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ มันเหมือนกับความแตกต่างระหว่าง การให้คะแนนหนัง ห้า ดาว กับการเขียนบทวิจารณ์หนังแบบละเอียดละเอียด ที่บอกเลยว่าการแสดงเป็นยังไง การกำกับภาพดีไหม ดนตรีประกอบเป็นแบบไหน คือมันลึกกว่านั้นเยอะ
ในวงการกาแฟยุคใหม่เนี่ยนะครับเขาเลยพยายามแยกการประเมิน สอง แบบนี้ออกจากกันให้ชัดเจนเลย แบบแรกเนี่ยคือการประเมินเชิงความรู้สึก หรือก็คือการตอบคำถามว่า ฉันชอบกาแฟนี้แค่ไหน ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องความชอบส่วนตัวล้วนๆเลย ส่วนแบบที่ สอง คือการประเมินเชิงพรรณนา อันนี้จะถามว่ากาแฟนี้มันรสชาติเหมือนอะไร คือต้องระบุให้ได้เลยว่ามีกลิ่นผลไม้ไหม รสเหมือนน้ำตาลทรายแดงหรือเปล่า โดยที่ต้องตัดความชอบส่วนตัวออกไปให้หมด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นกลางที่สุดครับ
และนี่ก็คือแผนภาพของระบบการประเมินแบบใหม่ของ เอส ซี เอ ที่ว่านั่นแหละครับ จะเห็นเลยว่าเขาแยกส่วนของการพรรณนารสชาติ ออกจากส่วนของการให้คะแนนความชอบ อย่างชัดเจนเลย เพื่ออะไร ก็เพื่อลดอคติไงครับ แล้วก็ทำให้การประเมินคุณค่าของกาแฟแต่ละตัวเนี่ยมันโปร่งใสแล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเอง
และแล้วเราก็มาถึงความลับชั้นในสุดกันแล้วครับ จริงๆ แล้วการเดินทางสู่กาแฟแก้วพิเศษเนี่ย มันเริ่มต้นมานานนานมากก่อนที่จะเอาไปคั่วซะอีกครับ มันเริ่มต้นที่นี่เลย ที่เมล็ดกาแฟดิบ หรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่า Green Bean นี่แหละ และจะบอกว่าเกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยโหดมากครับ คือกว่าจะถูกเรียกว่าเป็นเกรดพิเศษได้เนี่ยนะครับ ในตัวอย่างเมล็ดกาแฟ สามร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ย จะต้องไม่มีข้อบกพร่องร้ายแรงที่ทำลายรสชาติโดยตรง หรือที่เรียกว่า primary defects เลยแม้แต่เมล็ดเดียว ย้ำนะครับว่าศูนย์ และมีข้อบกพร่องรองๆลงมาที่อาจจะส่งผลต่อรสนิดๆหน่อยๆ หรือ secondary defects ได้อีกไม่เกิน ห้า จุดเท่านั้นเอง เข้มงวดสุดๆ
อ่ะ นี่คือตัวอย่างของข้อบกพร่องหลักที่ว่าครับ ที่เห็นนี่คือเมล็ดดำสนิท แค่เจอไอ้เจ้าเมล็ดนี้เมล็ดเดียวในล็อตนะ มันสามารถทำลายรสชาติกาแฟทั้งแก้วได้เลย มันจะให้รสชาติที่แบบเปรี้ยวแบบแย่ๆ หรือบางทีก็เหมือนยาเลย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาดในโลกของกาแฟพิเศษครับ
อีกหนึ่งตัวอย่างที่ร้ายแรงไม่แพ้กัน ความเสียหายจากเชื้อราครับ โอ้โห แค่เห็นภาพก็คงไม่อยากดื่มแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เกิดจากกระบวนการตากที่ไม่ดีพอ แล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าเจอแบบนี้ กาแฟล็อตนั้นก็ถูกคัดออกไปทั้งล็อตเลย
และนี่ก็คือหน้าตาของใบบันทึกที่เขาใช้ในกระบวนการควบคุมคุณภาพครับ ไม่ได้ทำกันเล่นๆนะครับ ทุกอย่างจะถูกนับ ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นระบบในฟอร์มแบบนี้เลย เพื่อให้มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเมล็ดกาแฟทุกล็อตเนี่ยผ่านมาตรฐานที่มันทั้งเข้มงวดและโหดหินนี้มาได้จริงๆ หลังจากที่เราได้ดำดิ่งสู่โลกของกาแฟกันมาขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่องคลื่นวัฒนธรรม วิธีการชงที่หลากหลาย ไปจนถึงการคัดเกรดเมล็ดดิบกันทีละเม็ดทีละเม็ดเนี่ย คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ กาแฟแก้วต่อไปที่เราจะดื่ม รสชาติของมันจะยังเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับ